เบิ่งแน่พี่น้อง เฮ้ยตะกร้าบ่าวไทย ไหนสาวเปีย อวดโฉมงามให้พ่อแม่พี่น้องดูกันหน่อยเอา เฮ้ยไม่หมานสิไปไซ เบิ่ง เฮ้ย
กระโพดกระโพดเด้
เบิ่งแน่ครับ พอเป็นหมู่ตลอดเนาะ
ค่ะ
เห็ดหลังแร่
ตรงนี้ก่อน
ถ้าช่วงวันสองวันแรกบ่าวไทยก็ หมู่หนึ่งครับเห็ดหลังแร่ สองจูมงามๆเลยครับ เห็ดหลังแร่ เบิ่งขา เอ้ย เท่าหันสอนเนาะ
ค่ะ
สาวเปียจะเตรียมตะกร้าแล้วเด้อเห็ดสาวเปียนี่ตะกร้าสาวเปียมีแต่จูมเลยเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วนะครับเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าครับ หมายป่าก็ป่าป้าหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญญฤทธิ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ หลังจากเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็มาสารพัดเห็ดดอกเห็ดดินเลยครับหมาสุดๆก็จะเป็นเห็ดหน้าแหล่หรือว่าเห็ดหลังแร่นะครับทุกคนเห็ดผึ้งเห็ดอะไรก็หมาอยู่ครับหมาจนเต็มต้าอยู่ครับเมื่อวาน ไปครับเดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดหรือเปล่า บ่าวไทยก็ขอให้หมานกว่าเมื่อวานนะครับเพราะว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียมาเร็วครับ ไปครับ เห็ดหน้าหวานครับ หมูแรกแหกหมาน โอ้ยลกๆทุกคน
โอ้มีแต่ดอกงามๆมึงที่ละ
เห็ดหลังแรกครับ หรือว่าเห็ดหน้าแล สามดอกครับ จะดอกงามๆเลยเนาะ
ค่ะ
วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียมาไวเด้อ เอาทุกคนไปไงมาไงคือมาเพาะเห็ดละโงกเนาะสาวเปียนี่
จะหาลายเหมือนกันแหละสาวเปียว่าเพราะว่า ปกติถ้าเห็ดหลังแร่ออกนี่ เขาก็จะออกเหมือนกันค่ะ
บ่าวไทยก็ว่าอยู่ทุกคนว่าถ้าเกิดเนี่ยเห็ดหมดรอบนี้นี่เผลอๆเห็ดปวกกับเห็ดละโงกขึ้น เห็ดผึ้งก็จะออกอีกเนาะ
ค่ะ
เห็ดหลังแรกครับ เป็นหมู่เลย ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงแล้วเด้อทุกคน แต่ว่าท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลย เพราะว่าฝนตกแต่เมื่อตอนเย็นกำลังหยุดตอนตีสองตีสามเนี่ยนะครับ
โอ้ย
เห็ดผึ้งขาวครับ เห็ดหลังเขียวครับ ผึ้งขาลายครับ สองจูมครับ เห็ดผึ้งเลือด หลังเขียวครับ หาเล็มเอาครับทุกคน มาเช้าแค่ไหนก็ถือว่าสายอยู่ดี ผึ้งขาลายครับ มาเล็มเห็ดผึ้งเลือดเนาะ
ค่ะ
เฮ้ยดูขาสาวเปีย
โอ้ย อ้วนขนาดเด้อนี่
มีแต่ดอกขาอ้วนๆเนาะ สาวเปียจะเตรียมตะกร้าแล้วเด้อ เห็ดสาวเปียนี่ ตะกร้าสาวเปียมีแต่จูมเลยเด้อ เอามาสองตะกร้าเนาะสาวเปียวันนี้
ค่ะ
เบิ่งแน่ทุกคน เบิ่งขา เอ้ย เท่าหันสอนเนาะ
ค่ะ อืม ขาสั้นขนาด
ป๊าด เบิ่งขาแน่พี่น้องครับ เฮ้ยแต่ละดอกเนาะสาวเปีย
เห็ดผึ้งขาลาย มีแต่ขาใหญ่ๆค่ะ
เบิ่งแน่ครับทุกคนในตะกร้าสาวเปีย ตะวันตอนขนาด สองดอกครับเห็ดผึ้งขาลาย มีแต่ดอกสวยๆเด้อ ตรงนี้ขาเล็กเนาะ
ค่ะ
สองจูมครับ เห็ดผึ้งขาลาย เมื่อกี้บ่าวไทยไปเดินเล็มเห็ดหลังเขียวมา ดอกบาน หมู่นะครับเห็ดหลังเขียว เห็ดหลังแร่ครับ ไปไหนก็เพราะแต่คนเนาะ
ค่ะ
คนหลายขนาดเลย พรุ่งนี้น่าจะคักกว่านี้เนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ชอบขึ้นลาเนาะ
ค่ะ
อู้ยไม่นั้นได้ปักหลายดอกเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ ขึ้นลาหมด
เสียดาย ถ้าไม่ขึ้นลาจะได้หลายทุกคน เอ้ยเห็ดถ่านพี่น้อง
โอ้ยได้แต่แนวนี้ก็เอาเด้อนี่
เบิ่งแน่ครับ จูมพอดีงามเลย
ดอกดำๆ
เป็นหมู่เลยทุกคนครับ มันจะดอกพอดีงามเลยเนาะ
ค่ะ
มาหาเล็มดอกเหลือจ้าเขาครับทุกคน
นี่น่าจะเปียชอบไหม สีม่วงๆแบบนี้
งามเนาะ
สวย
สองจูมงามๆเลยครับ เห็นหลังแร่ ได้แต่แนวนี้เนาะ
ดอก ค่ะ ดอกเหลือตาเขาค่ะ นี่จ้ะไผล่ะสิเห็นนี่ สีม่วงๆแนวนี้นี่งามงาม ดอกอยู่ติดติดกับดินเลยค่ะ
วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็เอาตะกร้ามาสองใบเลยเด้อ ตะกร้าของสาวเปียก็จะเอาแบบว่ามีแต่ดอกจูมเลยเนาะ
ดอกสวยค่ะ
ดอกสวยเลยอะ
คัด
ตะกร้าบ่าวไทยก็จะเป็นดอกบานครับ แต่แปลกเนาะช่วงนี้เห็ดบานไม่มีเนาะ มีก็คือจะแบบว่าแก่ๆเลยนะ
สาวเปียว่าไม่ได้บานแล้ว
มันไม่ได้บานหน้าทุกคนเขาเขี่ยหมุนตั้งแต่ยังจูมน้อยๆ
นี่ล่ะ นี่ถือว่าเท่านี้นี่ถือว่าโตขนาดได้เลยนี่สำหรับทุกวันเนาะ
นี่ทุกคน ได้จากรุ่นนี้เนาะสาวเปีย
ค่ะพอดีงามที่ละนี่
ถ้าเกิดวันแรกสองวันไม่ได้เขี่ยนะทุกคนนะเนี่ย
นี่จะมีแต่รุ่นนี้ที่ละ
วันนี้ก็มีแต่งามๆเลยแหละ เอ้ยเห็ดแดงครับ งามขนาดเลย สองจูมครับ เอาดอกแฝดด้วยเด้อ นี่นะทุกคน
ที่ละเขาเหยียบ
เขาไม่เห็นเนาะ
ค่ะ คนมาส่องที่ละนี่
นี่ละทุกคนบ่าวไทยกับสาวเปียกก็หมานเห็ดแนวนี้แหละ เหลือตาเขาดอกเล็ม
ดอกงามเด้เขาไม่เห็นเนาะ
ตรงนี้เป็นเห็ดหลังแร่ม่วงเนาะ
กำลังโตค่ะนี่ นี่ดอกหนึ่ง
ดอกที่เขาไม่เห็นคือจะเป็นดอกงามเด้อพี่น้อง แบบนี้นี่ ล้นตะกร้าเด้อของสาวเปียนี่ เบิ่งแน่ครับ เฮ้ย หมู่หนึ่งครับเห็ดหลังแร่ ดอกเหลือเขานี่สวยสุดแล้วทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นดอกที่เขาไม่เห็น
ดอกตูมค่ะ
คือยังเหลือตาเขาได้เนาะดอกขาใหญ่นี่ หาที่สุดท้ายก็จะกลับแล้วเนาะ
ค่ะ
พอเป็นหมู่ตลอดเนาะ
ค่ะ
เห็ดหลังแร่
ตรงนี้ก่อน
ถ้าช่วงวันสองวันแรกบ่าวไทยกระสาวเปียมาไต่นะไม่ทนเอาเนาะ
ดอกเหลือเขาที่แบบนี้
เต็มเลยเด้อตะกร้าหนึ่งของบ่าวไทยกระสาวเปียนี่ ตะกร้าเต็มนี่มีแต่ดอกจุมๆเลยเนาะ
ค่ะ
ผึ้งเลือดขาใหญ่ๆเห็ดหลังแร่เห็ดหน้าหวานเห็ดแดงหนาแต่จุมๆเลย คัดสรรแบบงาม ตะกร้าหนึ่งก็บ่แม่นบ่งามเด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งครับ นี่
งามเหมือนกันแต่ว่า
เฮ้ย
ดอกบานหลายเนาะตะกร้าใหญ่
งามขนาดครับ เห็ดผึ้งดำครับ ดอกแรกของวันเลยปะเนาะ ปกตินี่จะเก็บแรกๆเลยเนาะ
ค่ะ
ผึ้งดำครับ เฮ้ยดูดอกสาวเปีย
สมบูรณ์ขนาด
เฮ้ยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียจะพาไปดูหมู่หนึ่งเด้อ สาวเปียเปิดใบไม้มาอุ้ยรีบเคลียร์ที่ให้บ่าวไทยไปถ่ายรูปเลยค่อยได้รูปเป็นหมู่เนาะ
ตรงนี้นั่น ปกติออกหลายเนาะแต่รอบนี้ไม่เยอะค่ะ แต่ยังไม่มีใครมาเคลียร์
วายุวันก่อนบ่าวไทยกับสาวเปียมาดูไม่มีรอยเขี่ยเนาะ
ค่ะ ออกไม่หลายนี่แหละก็เลย ไม่เห็นเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องพาไปดู เบิงเบิงเบิงพี่น้องเบิง เบิง เฮ้ย
กระโพดกระโพได้
เบิ่งแน่ครับ แป๊บนึงเด้อสาวเปียเอา เฮ้ย ยังกระจับวางพี่น้อง ไม่ได้เลียงแต่อย่างใดเด้อครับเปิดใบไม้มาแบบนี้เลยเด้อ
นี่ละ
เฮ้ยปกติตรงนี้ออกหลายเนาะสาวเปีย
ค่ะแต่ว่าปีนี้ออกห่างเนาะไม่เยอะค่ะแต่ว่าไม่มีใครเขี่ย สาวเปียกับบ่าวไทยมาได้คนแรกได้ตรงนี้นี่
สาวเปียว่าอยู่ว่าวันก่อนมาดูยังไม่มีรอยเขี่ยเนาะ
ยังไม่มีรอยเขี่ยแล้วก็ไม่เห็นเห็ดเลยค่ะได้สองดอกเนาะวันนั้น
เฮ้ยงามๆเลยพี่น้องเบิ่งตะกร้าเด้อ ข่าวเดียวเด้อดูดิ ตะกร้าใหญ่ใหญ่มากเด้อนู่นตะกร้านู่นก็ล้นไปที่เรียบร้อยทุกคน
ดีละ ปกติไม่ค่อยได้เห็นในดอกบานแนวนี้เนาะกำลังสวยนี่
เบิ่งแน่พี่น้อง เฮ้ย อุ้ย
บุ้ ยขา
เมื่อกี้บ่าวไทยกับสาวเปียเดินแยกกันบ่าวไทยไปหาอีกที่หนึ่ง
สาวเปียเก็บเลยแล้ว
สาวเปียเก็บเลยครับเพราะว่า
บางทีละโอ้ย
ได้ยินเสียงคนเบิ่งแน่นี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 ่
เบิ่งเด้อเบิ่งในตีละนี่
ดูนี่แหละครับ
นี่
เฮ้ย
เบิ่งนี่ นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยมีแต่ดอกงามบางทีละนี่
ดอกหนาๆเลยตรงเนี้ย อุ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียละออนตอนเห็ดเจ้าของครับมือนี้ อ้าวทุกคน ไม่เต็มตะกร้าไม่เลือกหาอีหลีครับบ่าวไทยกับสาวเปียนี่ หายิ่งเจอยิ่งหายิ่งเจอหมานคักหมานแหน่เนาะ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากกินเห็ดรวมก็ช่วงนี้แหละครับทุกคน มีแต่งามๆ เบิ่งแน่พี่น้องเฮ้ยตะกร้าบ่าวไทย ไหนสาวเปีย อวดโฉมงามให้พ่อแม่พี่น้องดูกันหน่อยเอา เฮ้ยไม่หมานสิไปไซพี่น้อง
จนได้โจมตูดแล้ว
เฮ้ยสาวเปียจนได้โจมแล้วครับหมานคักหมานแน่เด้อพี่น้องมือนี้ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบแล้วครับจะบ่ายโมงแล้วบ่าวไทยกับสาวเปียมาเร็วก็เท่านั้นครับทุกคนหาเห็ดมวนคืออย่างนี้ครับวันนี้เดินไปไหนก็เจอแต่เห็ดครับหมานมากครับ ดูยอดได้ยอดมาวันนี้ของบ่าวไทยกับสาวเปีย เฮ้ยลองเบิ่งแน่พี่น้องดูตะกร้า นี่ตะกร้าปกติตะกร้านี้นี่ยิ่งตะวันซอนขนาดเลยครับเห็ดแดงหนาเห็ดหลังแร่เห็ดแดงเล็กเห็ดขาวดินเห็ดหน้าหวานเห็ดกอแดงเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งน้ำอ้อยมีแต่ดอกจุมๆล้วนๆเลยเด้อทุกคนตะกร้านี้นี่แบบคัดสวยแบบสวยจัดๆตะกร้านี้ก็คือกันครับผมเห็ดกอแดงเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายผึ้งน้ำอ้อยเห็ดแดงหนาเห็ดหน้าหวานเห็ดหลังเขียวเห็ดถ่านน้อยเห็ดถ่านใหญ่ก็มีแต่ดอกจุมๆเลยครับ แต่ส่วนใหญ่จะหลายเป็นบานครับแต่บานก็แบบบานแบบนี้นะทุกคน บานสมบูรณ์นะนี่นี่แบบนี้นี่ไม่ได้บานแก่เด้อดอกแก่บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่ได้เก็บครับปล่อยเขาเป็นเชื้อต่อไป หมานขนาดครับวันนี้ มีแต่ดอกสวยๆจนเต็มต้าคักขนาดเลย เฮ้ยหนักคืออย่างนี้ครับทุกคนตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียคิดว่าจะไม่หมานด้วยซ้ำวันนี้มาเร็วครับมาถึงป่าประมาณหกโมงยี่สิบครับทุกคน พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะมาให้เร็วกว่านี้อยู่จะแบบว่า ออกจากบ้านมาสักตีห้าครับผมให้มาถึงนี่สักตีห้าครึ่งจะได้แบบมีเวลาหาเยอะๆเพราะว่าที่หาเราก็หลายครับทุกคนแบบว่าปกติบ่าวไทยกับสาวเปียแบบช่วงสาวเปียไม่สบายนี่บ่าวไทยกับสาวเปียมาถึงป่าเก้าโมงเนี้ยแปดโมงครึ่งเก้าโมงสิบโมงหาเห็ดได้ที่สองที่ก็แบบแป๊บเดียวบ่ายโมงแล้วครับทุกคนบวกกับว่าอากาศร้อนด้วยมาสายก็ไม่ทันเพื่อนครับทุกคนไปไหนก็มีแต่รอยเขี่ยอย่างวันนี้มาเร็วก็ยังหมานคักมาแน่อยู่ เป็นที่น่าพอใจมากครับผลงานวันนี้ดีบ่าวไทยกับสาวเปียชวนกันเอาตะกร้าใหญ่มาไม่นั้นได้ใส่ถุงเห็ดหมุนโมดทุกคนเห็ดไม่สวยเพราะว่า ใส่ตะกร้ามันมีรูระบายครับทุกคนมันที่มันหลาย ถ้าใส่ถุงก็เห็ดยิ่งเปียกเปียกฝนอยู่แล้วนะทุกคนทีนี้ก็จะไม่สวยเติมเข้าไปอีก ก็ถือว่าหมานครับทุกคนเป็นที่น่าพอใจมากอลังการสุดๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เจอที่ไหนก็มีแต่เป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
ค่ะ
ถ้าถ่ายทุกดอกนี่บอกคลิป
โอ้ย <chuckles>
เป็นชั่วโมงก็ไม่พอบ่าวไทยว่า
ส่วนมากสาวเปียกับบ่าวไทยจะเดินแยกกันเนาะ
คักขนาดครับวันนี้แต่ก็เก็บ เก็บบรรยากาศความหมานมาให้พ่อแม่พี่น้องดูแบบเต็มเครื่องอยู่หรอกเนาะ
ค่ะ
จูใจกันอยู่หรอกครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากกินเห็ดรวมเห็ดผึ้งรวมก็ สามารถ add ไลน์หรือโทรมาสอบถามบ่าวไทยกับสาวเปียได้นะครับหรือสะดวกทักมาทางแฟนเพจ Facebook เลยได้ยิ่งดีครับ ไปครับทุกคนเอาละครับคลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่สิบห้านะครับเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียบาร์มื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลห้วยขามอำเภอมันจาริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ